หนึ่งร้อยแปดโว้ โอ้สีสวยด้วย สี ตอนนี้แก๊งเราทีเล็กเทคกับ กับอโลซอรัส กำลังไล่อัลฟาทีเล็กอยู่แต่อัลฟาทีเล็กเหมือนจะหนีกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับ Ark Survival ใน Map The Island ตอนที่สี่สิบห้าแล้วเด้อ เนี่ยมาต่อกันเลย ใน part ที่แล้วเราได้ จบกันไปตรงนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มต่อตรงนี้เลย เมื่อ part ที่แล้วได้จบ เอ่อจับอัลโลซอรัสมาทั้งแก๊งเลยสี่ตัว แล้วก็ไปเจอไอ อัลฟาเจออัลฟาทีเล็กอยู่ตรงนู้นแล้วก็เทคทีเล็กอยู่บนเขาลูกนี้ แล้วเราจะ ทำการ จับ เทค ทีเล็กเพราะว่าเราเจออยู่บนภูเขาลูกนี้ จับเทคทีเล็กเพื่อที่จะมารวมกับ แก๊งอัลโลของเราสี่ตัวนี้ แล้วก็ทาเปจาร่าอีกหนึ่งตัวเพื่อไปลุยกับอัลฟาทีเล็กที่อยู่ตรงนู้น ไปอันดับแรกเราบินไปจับเทคทีเล็กกันก่อน ไม่ได้ วางแผนกันมาเลยมาเจอปุ๊บก็จับปุ๊บปั๊บเลย อัลโลมา อืม อัลโลสี่ตัวนี้ก็ไม่ได้ คาบอานฉี่มาด้วยเลย เดินมาเดินมานี่เราจะพาไป หาเทคทีเล็ก มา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  เฮ้ยเสือเสืออย่ารังแกตัว ตัวนิ่มจัดการเสือก่อนเลย ใช้แกงเราจัดการไป ตายไปแล้วเสือ เอ้า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มานี่มานี่มานี่ ตัวนิ่มปล่อยไปตัวนิ่มปล่อยไปไม่ต้องไปจัดการมันหรอก มาอีก ครบสี่ตัวไหมเอาอีกตัวนึงล่ะ ตัวตัวนึงติด มานี่มานี่อย่าไปยุ่งกับมัน บอกว่าอย่าไปยุ่งเลย เอา ตามมาตามมาอย่าไปยุ่งไปมันไป มันเอาตายไม่ทันแล้วตายแล้ว <laughs> แน่ บอกว่าให้ตามมาโอ้ยเนาะ คือบอกยากที่เราพวกนี้ไหม บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน อืมตามมาตามมาดีๆโอ้ พวกเองนี่ก็ เอ้า เออ ตามมาตามมาดีๆอย่าไปยุ่งกับมัน มาไหมเออ เดินติดหินติดอะไรอยู่ ขณะนี้สเตโกซอรัส ไม่ดุร้ายปล่อยไว้ก่อน มานี่มานี่เออ พาสซีฟไว้ก่อนเดี๋ยวมันมาวุ่นวาย เดี๋ยวเราบินขึ้นไปหาไง <laughs> นู่นกำลังเดินเล่นสบายใจเลย ไหนดูซิเลเวลเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดโว้ โอ้สีสวยด้วย สีน้ำเงินสีแดง สวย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 เลยเลเวลเยอะด้วย จับเลยจับเลยจับเลย เราจะจับวิธีไหนดีดิ ไม่ได้ไม่ได้เอา กรงเอาอะไรมาด้วยเลย เดี๋ยวหาจังหวะยิงลาเอ้ยยิง ยาสลบเอาก็แล้วกัน อืม โทโซแบบ โซแบบด้นสดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนนี่หน่อย ยิง โดนไหมโดนไหม มาแล้วมาแล้ว ยิงเฮ้ยมันเด็กคำรามอยู่ คำรามยิงได้อีกดอกนึง ขึ้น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 ถอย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  อ้าวล่วงไปแล้วมาล่วงไปแล้วเฮ้ยยังยังยังไม่มาล่วง มามา สวยนะสวยสวยเลยตัวนี้ บินขึ้นสูงก่อนให้มันหายโกรธก่อน เออมา เสียงดนตรีเงียบแล้วแสดงว่ามันหายโกรธแล้วแล้ว ลงไปยิงต่อเลย อืม เอ้า เอ้ยไปปืนไม่มีลูกปืนไม่รีโหลดลูก โอ้ยเนาะเฮ้ยมันตกลงไปแล้วเออ ช่างมันเราค่อยไล่มันทีหลัง ปืนรีลูกรีโหลดลูกหน่อยเออเมื่อกี้ปืนดุ้นยิงไม่ออก อ้าวมันติดแงกนู่น ยิงฟรีสิครับยิงฟรีสิครับ ใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์มันมาแล้วมาแล้วขึ้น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  ล่อมาลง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 มาเริ่ม เดินลงมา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 บอกง่ายๆเออ มันไม่ ติดติดติดเออ คือปันได้ไหม ไม่ได้ reload ต่อ reload ลูกอืม แก้วเอ้า อ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  โอ้เทคตัวนี้มัน เก่งแท้เทคตัวนี้ หรือว่าเป็นเทคหรือเปล่ามันก็เลยเก่งเป็นพิเศษ มาจะจับได้จะคงจะได้ใช้งานกันยาวๆไปเลยสำหรับเทคตัวนี้ หายโกรธหรือยังหายโกรธยังหายโกรธยัง การจับก็แบบนี้แหละ <laughs> เพื่อเต้นที่เพื่อเอา อัดยาอัดยาลูกดบเฮ้ยลูกดอกยาสลบเอา มันไม่มาวะ เฮ้ยมันหายโกรธแล้ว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload reload เร็วๆมันคำรามอยู่ยิงได้นัดหนึ่งอยู่ ปาบเข้าไป ปาบเข้าไปขึ้นเอาเฮ้ยนกไปแล้วนกไปแล้วนกไปแล้ว เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยตกตกตายตายตายเออเออเออโอ้ตกตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีนะไม่เป็นไร นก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 มานกมาเออ โอ้ เฮ้ยขึ้นขึ้นเออ โอ้เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> ตอนนี้ ยิงหนียิงหนีมันมาได้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนว่ามันกำลังจะไปเหมือนว่ามันกำลังสนใจเจ้าตัวหางตุ้มอยู่อ้าวไม่สนใจแล้ว มันเดินมาในห้องมันอะ สนใจแล้วน้อย มายิงกันต่อมายิงกันต่อเร็ว กระโดดไปไหนหืม มาเป็นพวกเราซะโดยดี เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเอายังไงกับชีวิตมันนี่ <laughs> จะเอาไงเอาไงว่ามา เดี๋ยวเราไปจอดข้างล่างก่อน จอดฝั่งนี้จอดฝั่งนี้อืม ตามมาตามมาเร็วๆอืม เดี๋ยวยิงได้สักนัดไหมนี่ ลง เฮ้ย ตอนนี้แหละมันกำลังสนใจเจ้าตัวนี้อยู่ วิ่งไปวิ่งไป อัดยาสลบเข้าไป อัดเข้าไปมาไหมมาไหม อัดเข้าไปอีก มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาหรือหนีมาหรือหนี มาหรือหนีมาหรือหนี มาหรือหนีน่าจะหนีไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าใกล้สลบแล้วตาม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  ตามเลยตามเลยตามเลย ตาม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  <laughs> หลังจากที่ยิงมา หลายนัด ไปไหนแล้ว เอา เฮ้ยอยู่นี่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  อย่าไปทางแก๊งกันโลสลัดนะ ยิงน้อยเออ เหมือนมันจะพุ่งหน้าไปแดนหิมะเลย อือ โดนไหมน่าจะไม่โดน อูตาแดงว่ะตาแดงเลย ตาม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 ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ไม่ไม่พลาดสลบไปแล้วเรียบร้อยอู้ อู้ สลบแล้วสลบแล้วสลบแล้ว อู้ตาแดงเลย ตาแดงฉ่ำเลย ชอบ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 ถูกใจถูกใจถูกใจมากตัวนี้เทคตัวนี้ คงจะได้ใช้งานยาวๆไปเลย ตัวผู้ด้วย เลเวลเยอะด้วย ครบเครื่อง สวยเลเวลเยอะตัวผู้เท่ ครบ มาทาเปจาร่าขึ้น แกงกันโลมา เฮ้ยให้แกงกันโลรออยู่นู่นแหละเฮ้ย เจ้าพวกนี้เจ้าพวก พวกหมาน้อยต้องเคลียร์พวกหมาน้อยก่อน อืม เดี๋ยวมาเฮ้ย เดี๋ยวมายุ่งยุ่งวุ่นวายอีกเดี๋ยวจะตายซะอีกเดี๋ยวยิ่งหายากๆอยู่เทค จะเจอเล่นมาสี่สิบ สามสิบ part เพิ่งเจอนี่หรือว่าหรือว่าเราไม่ค่อยมาภูเขาไฟก็ไม่รู้ เอาการจับก็ เหมือนเดิมเหมือนทีเล็กทั่วไปเลยอัดเนื้อเข้าไป ไม่ได้เอาเนื้อแกะมาเดี๋ยวใส่เป็นเนื้อน่องให้ ได้จากเจ้าหมาน้อยมาเมื่อกี้นี่เอา อยู่กับทาเปจาร่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเออ ให้เห็นเต็มตัวหน่อยจะได้เห็นความหล่อเรา อืมนั่นแหละเนื้อน่องมา สักห้าอัน อืม ใส่เข้าไปเลยอย่ารีรอ อึบ อึบเออตื่นเลยคำเดียวตื่นเลยเหรอ <laughs> เนื้อน่องนี่มันดีอยู่เนี่ย ยิ่งถ้าเป็นเนื้อแกะยิ่งไม่ครึ่งคำเหรอ เดี๋ยวใส่เนื้อเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปหมดเลย เดี๋ยวเอาเนื้อเอาเนื้อสุกเราขึ้นมาก่อน เนื้อเน่าทิ้งไป อืม แกรม ในดูค่าพลังหน่อยสิ เด้งมาเป็นเลเวลหกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่าพลังเดิมๆเลือดอยู่ที่ สามหมื่น พลังโจมตีเก้าร้อยโอ้เยอะอยู่เยอะเยอะเยอะ โจมตีไปอีก ไปไปไปเดี๋ยว จัดจัดจัดกับตัวไหนดี ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปเล่น เล่นกับตัวในดิเล่นกับอาเจนก็แล้วกัน เฮ้ยแต่อาเจนมันไม่จอดสักทีเฮ้ยข้างล่างมีมีตัวจอดข้างล่างมีตัวจอดอยู่ ข้างล่างมีตัวจอดอยู่ ตามมาตามมาจะพาเล่น เดี๋ยวเก็บเลเวลก่อนก่อนที่เราจะไปสู้กับอัลฟาทีเล็กเราเก็บ ไปเลยลุยสั่งลุย อ้าว ทาเปล่าไม่ต้องไปเออไม่ทันทาเปจาร่าเลย สั่งเลยทีเล็กตัวเดียวโอ้ ทาเปจะเฮ้ยตรงฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาเลยเอาบินแล้วบินขึ้นแล้ว เฮ้ยเนาะ เฮ้ยตัวนู้นลงจอดตัวนู้นลงจอดตามมาตามมาตามมา เร็ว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 อ้าว เออ สั่งลุยเลยล่อมา เออล่อไม้ทีเล็กล่อไม้ทีเล็ก ทีเล็กกัดทีเล็กกัดทีเล็กกัดเออกัดมันเออ เก็บเลเวลเก็บเลเวลไหนดูหน่อยน่าได้มาเท่าไหร่ได้ไหมได้อยู่ ได้มาสิบสี่อู้ damage ก็แล้วกันเออ ไปแล้วก็ stamina หน่อย จะได้จะได้วิ่งอึดๆหน่อย อืมสวย โอ้ตอนนี้ขี้รัวๆเลย อืม จะเป็นเลือดหน่อยอืม อ่าขี้รัวๆเลย สวยนะสวยสวยโอ้ถูกใจว่ะ น้องๆถูกใจเหมือนพี่ไหมน้องๆเพื่อนๆถูกใจเหมือนผมไหม ถ้าถูกใจต้องกดไลค์ละจังหวะนี้ กดไลค์ให้กันด้วย <laughs> คิดถึงทุกคนนะคิดถึงน้องๆทุกคนเลย อ้าวหยุดชี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวกินเนื้ออัดเดี๋ยว ใจเย็นๆนะใจเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพค่าพลังก่อน เดี๋ยวมันจะสู้อัลฟาเล็กไม่ได้ อืมกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลยป้อนป้อนป้อน กินเนื้อน่องเอา อืม สวยงามเฮ้ย <laughs> ดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้วมันกระดิกกระดิกกระดิก สวยไป เฮ้ยเออไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาที่ขี่มาด้วย ที่ขี่ไม่ได้เอามา อืมตามมาเดี๋ยวพาไปรวมกับอัลโลซอรัสเดี๋ยวเราจะ บุก อัลฟาทีเล็กแล้ว น่าจะ สู้ได้เยอะแหละไม่น่าจะแหละสู้ได้เลยแหละต้องจัดการให้เรียบร้อยตอนนี้ติดติดหินอยู่นะเอา หาทางมามาเองได้ไหมอืม ตอนนี้เราพาทีเร็กกับแก๊งอัลโลซอรัสมารวมกันแล้วอยู่อยู่บนพื้นที่โล่งตีนภูเขาแล้วเอาเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้นี่มันยุ่งกับพาราซอจัดการสิเออ เออ เดี๋ยวเราจะ อีถ้าไปจะได้จอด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  ไปจะได้จอด จอดเออ แผนการของเราศึกกับอัลฟาทีเร็กในครั้งนี้เราจะ ไปล่อ อัลฟาทีเร็กมา มาตรงพื้นที่โล่งตรงนี้แหละให้มันสู้กับ ทีมงานของเราเดอะแก๊งของเรา จะได้ดูกันแบบโล่งๆหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวไปล่อมาก่อน part ที่แล้วเห็นมันอยู่แถวนี้แหละ part นี้จะจัดการเลย อย่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันเดินเล่นไปเดินเล่นมาไปถึงฟาร์มเรา เดี๋ยวจะยุ่งวุ่นวายกันอีกเฮ้ย มันเป็นไรไปถึงฟาร์มเราฟาร์มเรามีครบ <laughs> สไปโนอยู่ไทยนั้นเราอยู่นั่นครบไปถึงก็ก็โดนอ่ะถ้าไปถึงอ่ะ มาเร็วเท่าไหร่นี่ แปดสิบ น่าจะน่าจะพอเป็น ฟัดเหวี่ยงได้อยู่ ตามมาเอ้ยกัดไปแล้วโดนดอกนึงเฮ้ยโดนกัดไปแล้วสองดอก ตามมาสินี่ตามมาตามมา เลยพาไปหาแก๊ง เอื้อ อ้าวนิ่งเฮ้ย อืม เดี๋ยวก็ จับ ซะเลยนี่มันลีลาแท้จะตามตามมาดีๆ มา มันเป็นคู่ซ้อมให้เอา จะมาไม่มา บอกยากแท้ เหมือนมันรู้นะว่าว่ามันจะล่อเหมือนเหมือนมันรู้ว่าเราจะล่อมันไป <laughs> เออตามมาเออ ยอมให้ทาปิจาร่าโดนกัดก็แล้วกันเอื้อ เอื้อทาปิจาร่าทนหน่อย ทนหน่อยทนหน่อยเอื้อเพื่อความสนุกของคลิปทาปิจาร่าเอาใจช่วยเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้ออ้วใกล้ตายแล้วทาปิจาร่าใกล้ตายแล้ว เอื้อ มาแล้วมาแล้วล่อมาแล้วล่อมาแล้ว อย่ามาอีก มันเห็นแก๊งเรามันหนีไว้มันรู้ตัวไว้ รู้ตัวเหรอมาแก๊ง แก๊งลุยเลย ตอนนี้แก๊งเราทีเล็กเทคกับ กับอโลซอรัส กำลังไล่อัลฟาทีเล็กอยู่แต่อัลฟาทีเล็กเหมือนจะหนี หนีหรือยัง กัดมันเออ ลุย เฮ้ยตอนนี้เราหิวน้ำแล้ว กัดมัน กัดมันสู้ได้ไหม เราจะไม่ยุ่งนะครับเราจะไม่ยุ่งเพราะว่าสี่ห้ารุมหนึ่งก็ถือว่าโกงแล้ว <laughs> เราจะยืนดูว่าเฮ้ยถ้าไปจะได้อย่าไปยุ่ง ถ้าไปได้อย่าไปยุ่ง ถ้าไปจะได้อย่า เฮ้ยอโลสวัสด เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้อัลเฮ้ยอัลโลตายไปแล้ว อัลโลเราตายไปแล้วตัวหนึ่ง อัลโลตายไปแล้วตัวหนึ่ง ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ อ้าวทีนี้ไฟฟ้าเอ้ยตายเรียบร้อย เฮ้ยตัวนี้มัน จัดการที่ตัวน้อยๆพวกนี้นี่เออ เออ โอ้ เออ ศึก <laughs> จบลงไปแล้วศึกครั้งนี้ อุ้ย โอ้ว่าจะ เจ้าทาเบจาร่ามันบินไปร่วมด้วยมันก็เลย <laughs> กลายเป็นลุม อัลฟาซีเล็กเยอะจนเกินไปก็เลย ตายแบบอนาถเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> แต่เราเสียนี่ไปนะเสียอัลโลไปตัวหนึ่ง เสียตัวไหนไป เสียเจ้า อ๋อเจ้าตัวไอตัวตัวสีแดงไปไม่เป็นไร สูมันนี่ดู สูเดิมมันนี่ดูเออ นี่ดูขนาดถ้าเทียบกับ อัลโลแล้วนี่ ตัวใหญ่กว่าอัลโลอีกนะขนาด เราเทียบกับอัลโลเราเล็กกว่าอัลโลเยอะพออัลโลมาเทียบกับ ทีเล็กทีเล็กใหญ่กว่าอีกเยอะเลย ไป มีอะไรให้เล่นอีกไหมแถวนี้ตามมาตามมา เราเสียหายไปหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยก็เจ้าตัวจ่าฝูงก็ยังหลงเหลืออยู่ <laughs> เจ้าหมา จัดเจ้าหมาสิ เออจัดไปเออ โอ้อยาก อยากขี่มันเด้อยากขี่มันเด้แต่มันไม่ได้เอามันจะเอาที่ขี่มาอืม เดี๋ยวไว้ค่อยขี่ part หน้าก็แล้วกันเนาะอืม part นี้ก็มา ทักทายกันเท่านี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ